ว้า Lah, jadi แบบนี้ไม่tengok ni. เธอเป็นแบบนี้แล้วเธอ อ๋อลืมไปพี่วีใส่กาโซบะมันก็เลยลื่น งงมากลามจะตะซูโก <laughs> ฮัลโหลpecah kasut ni lah. เฮ้สวัสดีนะครับทุกคน ทุกคนเดี๋ยวพี่วีจะไปกินลูกมะยมใต้ต้นเลยทุกคนสดๆเลยทุกคนดูดิทารามนี่จะเป็นน้ำปลานะแล้วก็ต้องมีน้ำนะเวลาพี่วีเอาแต่เดี๋ยวมันต้องล้างน้ำก่อนนะหรือจะกินสดๆปกติกินแต่ที่บ้านกินแต่บ้านเพื่อนแต่วันนี้จะกินที่ต้นเลยจะดูว่าจะปังแค่ไหนดูสิน่ากินเวอร์ ลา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  โอ้ banyak cuma ku. Gesta, nak ambil cuma. ดูนะทุกคนพี่จะเอาลูกมะยมนะฮะ อืม เยอะมาก นี่ ดูนะ ลูกอ่ะมันจะเยอะกว่านี้แต่ว่าฝนตกน้ำท่วมแล้วก็เลยแบบ ไม่ค่อยเยอะแล้ว นี่เธอเอาแบบนี้ดีกว่ามันง่าย นี่ ดาวฟังไอ <laughs> กันเลยน้องไม่ว่าเลย <laughs> นี่เธอเดี๋ยวพี่จะกินสดๆนะนี่มันต้องล้างต้องล้างต้องล้าง มันไม่รู้ว่าเสร็จ นี่ทุกคนดูนะข้างล่างอ่ะ มันร่วงออกมาแล้วนะนี่ นี่เธอดูสิ น่ากินมาก <laughs> อะไรอ่ะ เดี๋ยวก็อยู่ลูกกะตากล้องตกปุ๊บ tak apa kita เข้าในสวน แล้วก็ของพี่จะมีมะนงมะนาวดูนี่มะนาวมะนาวใหญ่มากเธอนี่ โอลิมานี่ไป เอามา นี่จะกินสดสด มาจ้าเดียว Tengok nah Salma. Bismillah. Hmm.
อืม หวานมาก หวานมากทุกคนหวานแบบขึ้นหัว อ๋อซะ เขาบอกว่า เวลา เวลาเรากิน มะยมเราจะมีความสุขลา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 ลูก <laughs> มาพวกผักตัวแม่ นี่เธอ ดูนะ เยอะมากทุกคนดูสิ อืมว่าจูมา ภาษาไทยคือลูกมะยมภาษามายาวีคือว่าจูมาภาษาอังกฤษกัปฮะน้องหมา <laughs> นี่ดูสิ อืม พี่จะบอกว่านี่แหละการแต่งตัวลูกชาวบ้านจริงๆชาวนา อืม มะยม <laughs> สุดะเว่เดี๋ยวพี่จะ ขึ้นปีนก่อนนะทุกคนเพราะพี่จะเอาให้หมดเลยเพราะว่าตอนนี้คือฝนตกแล้วก็มันสุกแล้วก็มันร่วง ว้า <laughs> Lah, jadiแบบนี้พี่tengok ni เธอเป็นแบบนี้แล้วเธออ๋อลืมไปพี่วีใส่กาโซบะมันก็เลยลื่นงงมากลามจะตสุโก <laughs> ฮัลโหลpecah kasut ni lah rok. Takut ku. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Mung licin mi ah. Kita gahai hari seni dah. Kita gahai dah bismillah. Yo ku. Lu habis sama orang cuma. Hmm. Sedap mak. Sedap weh.